สวัสดีครับ วันนี้ พามาชมสมุนไพร รักษาโรคอีกหนึ่งชนิดนะครับ ตามมาดูครับว่า คืออะไร สวัสดีครับ วันนี้พามาดู สมุนไพร ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ เป็นสมุนไพร บำบัดโรค รักษาโรคนะครับ สมุนไพรบำบัดโรครักษาโรคนะครับ เป็นวัชพืชนะครับ ขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับ ขึ้นอยู่ทั่วไป หาดูได้ง่ายนะครับ ขึ้น ตามที่ ต่างๆนะครับ จะมีสัญลักษณ์ดูได้ง่ายครับ เป็นดอก จะมีดอกสีม่วงนะครับ สวยงามครับ วัชพืชชนิดนี้นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ รักษาโรคนะครับบำบัดโรคนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายนะครับ อันนี้คือสมุนไพร ต้นเปาะแปะนะครับ ต้นเปาะแปะ ต้นเปาะแปะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ต้นต้อยติ่งนะครับ ต้นต้อยติ่งนะครับ เป็นตระกูลเดียวกันกับ หญ้าพันงูเขียวนะครับ เป็นตระกูลเดียวกันกับหญ้าพันงูเขียวนะครับ แต่ต้นปอแปะหรือต้นต้อยติ่งนี้จะมีดอก ไม่ยาวนะครับ มีดอกไม่ยาว ดอกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับ ครับ ดอกก็จะเป็นออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นดอกนะครับ เป็นดอกสีม่วงแบบนี้นะครับ พอเป็นดอกลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นดอกออกมาแบบนี้นะ เป็นสีม่วงครับ สวยงามครับ นะครับ สวยงามนะครับนะครับ แต่ถ้าต้นต้อยติ่งก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ แต่ว่าดอกก็จะเป็นหมากยาวยาวนะครับ เป็นดอกยาวนะครับ เป็นลักษณะของดอกของหญ้าพันงูนะครับ หญ้าพันงูเขียวก็จะมีดอก เป็นลักษณะยาวนะครับ แต่ใบก็จะคล้ายๆกันนี่ครับ ดอกก็คล้ายๆกันครับ นะครับ แต่ดอกก็จะยาวขึ้นนะครับ เป็นยาวเป็นฝักนะครับ คนละดอกก็จะ มีลักษณะต่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ต้นใบก็ดอกก็เหมือนกันนะครับ กับหญ้าพันงูเขียวนะครับ สำหรับต้นต้อยติ่งต้นต้อยติ่งนี้ก็ นะครับ มีสรรพคุณ เหมือนกันครับกับต้นหญ้าพันงูเขียวครับ มีสรรพคุณเหมือนกันนะครับ สรรพคุณของต้นต้อยติ่งหรือเปาะแปะนี่ก็ จะเน้นมันไปในทาง รักษานะครับจะเน้นไปในทางรักษา โรคไตนะครับโรคไตเสื่อมนะครับ โรคไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะครับ โรคไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะครับเน้นไปทาง โรคไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะครับ แล้วก็ขับนิ่วนะครับขับนิ่วขับปัสสาวะนะครับ รักษาทางเดินปัสสาวะนะครับ รักษาทางเดินปัสสาวะนะครับขับนิ่วขับปัสสาวะรักษาทางเดินปัสสาวะนะครับ แก้อักเสบนะครับ แก้อักเสบครับ ในระยะ การรักษานะครับที่เน้นๆนะครับและก็ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด นะครับ ช่วยลด ความดันโลหิตสูงนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตสูงนะครับ แก้ปวดแก้เมื่อยนะครับแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับขับพิษนะครับ ขับพิษออกจากไตนะครับ ขับพิษออกจากไตนะครับ ขับพิษออกจากทางเดินปัสสาวะนะครับ ช่วยย่อยอาหารนะครับช่วยย่อยอาหารแก้ท้องผูกนะครับ สรรพคุณของต้นต้อยติ่งนะครับ สรรพคุณของต้นต้อยติ่งนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยต้องเก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้เพื่อ ต้มรับประทานนะครับต้มรับประทานจะช่วยขับปัสสาวะนะครับ ช่วยขับปัสสาวะ ครับ ช่วยรักษานะครับช่วยรักษาโรคนะครับบำบัดโรคนะครับ แก้ไตเสื่อมนะครับ ระยะที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ช่วยได้นะครับ สำหรับต้นต้อยติ่งหรือต้นปอแปะนะครับ มีสรรพคุณช่วยนะครับช่วยรักษาโรคไตนะครับไตวายเรื้อรังนะครับระยะที่1ถึงที่5นะครับช่วยได้ครับ ขับปัสสาวะขับนิ่วนะครับลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดความดันโลหิตสูงนะครับ แก้ปวดแก้อักเสบนะครับ แก้เมื่อยนะครับ แก้ท้องผูกนะครับแก้ท้องผูก นะครับ สำหรับสรรพคุณของต้นต้อยติ่งนะครับ ช่วยระบบทางเดินปัสสาวะนะครับทำให้ปัสสาวะสะดวกนะครับคล่องนะครับ สรรพคุณของต้นต้อยติ่งนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าจะต้อง เอาไว้ต้มรับประทานนะครับ วิธีการต้มนะครับ วิธีการต้ม ก็ให้ต้มทั้งใบทั้งต้นนะครับ หรือมีดอกก็เอาดอกด้วยนะครับ และก็ ที่สำคัญที่สุดคือรากนะครับ ต้องใช้รากนะครับ รากนี้เป็นตัวสำคัญนะครับสำหรับ ช่วยกำจัดโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขับสารพิษนะครับ ขับสารพิษออกจากตับออกจากไตนะครับ รากนี้สำคัญนะครับ ต้นใบนะครับ จะช่วยขับสารพิษนะครับ ออกจากตับจากไตนะครับ ขับนิ่วนะครับ ช่วยแก้นะครับ ช่วยแก้ช่วยรักษานะครับช่วยรักษา ระบบของตับไตนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ ให้ดีขึ้น รักษาโรคไตนะครับ ไตวายเรื้อรังนะครับ ที่สำคัญที่สุดเน้นที่สุดนะครับ คือรักษาโรคไตนะครับ สำหรับต้นใบ รากของต้นต้อยติ่งนะครับ หากผู้ใดนะครับ สนใจสมุนไพรก็ ลองไปทำ รับประทานดูนะครับสำหรับผู้ที่เป็น โรคไตวายเรื้อรังนะครับความดันโลหิตสูง นะครับ ไขมันนะครับ มีน้ำตาลในเลือดนะครับ เป็นโรคเบาหวานนะครับ ช่วยได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ